นนกุลชานนท์ถอดเสื้ออวดกล้ามท้องชาวเน็ตแห่อิจฉาวาสนาแอฟทักษอร นนกุลชานนท์ถ่ายรูปอวดกล้ามท้องหน้ากระจกชาวเน็ตนับครบ6ลอนโผล่คอมเมนต์อยากซบ บางส่วนแห่ถามวาสนาใคร หลังประกาศจีบนางเอกสาวแอฟทักษอรพักสุขเจริญออกสื่อไปแล้วนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถ นนกุลชานนท์สันตินธรกุลก็ขอเดินหน้าออกกำลังกายปั้นหุ่นต่อไม่รอแล้วนะ กลับมา fit and firm พร้อมถ่ายรูปอวดหุ่นกำยำให้ชาวเน็ตและแฟนๆได้รุมกดไลค์จนไอจีแทบพัง นนกุลโพสต์ภาพกล้ามท้องของตนผ่านทางไอจีส่วนตัว พร้อมแคปชั่น ในที่สุดก็เริ่มหวนคืนทีละนิด Finally It's starting to come back ซึ่งจากภาพแน่นอนว่าเจ้าตัวได้โชว์ซิกซ์แพ็คสุดแข็งแรงที่โดดเด่นเป็นสอ ง่าหน้าสัมผัสสุดๆ ด้านแฟนๆ เห็นแล้วไม่รอช้ารีบขยับนิ้วเคาะแป้นพิมพ์แห่คอมเมนต์ชื่นชมในความหล่อล่ำกันแบบไม่หยุดเหย อ่อนแถมด้วยอีโมจิไฟลุกที่ดูเหมือนจะถูกใช้งานแทบจะทุกความเห็น เป็นการการันตีถึงความฮอตของเจ้าตัวได้ดีจริงๆ และนอกจากจะชื่นชมแล้วบรรดาชาวเน็ตยังได้โผล่คอมเมนต์แซวแบบขำๆเพิ่มเติมอีกด้วยว่า วาสนาใครกันนะ ก่อนจะมีคนเข้ามาตอบกลับเป็นเสียงเดียวกันว่า วาสนาพี่แอฟทักษอรยังไงล่ะ